เรียกว่าเกาหลีถึงขั้นตาค้างครับหลังเกมล่าสุดโมเมพาไฮพาร์ททุบชนะเรสปาร์คสามต่อศูนย์เซตซึ่งเป็นทีมของซุปตาอินโดครับที่เขาบอกว่าร้อนแรงเหลือเกินครับก่อนหน้านี้ก็คว้า เอ็ม วี พี มา สองสาม นัดติดต่อกันแต่ว่านัดนี้ก็มาแพ้โมเมครับที่ทำไปสิบเอ็ดแต้มพาทีมเนี่ยชนะเรสปาร์ค สามศูนย์ เป็นงานที่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับในเกมถึงแม้ว่าจะมีการสูสีบ้างแต่สุดท้ายชนะไปแบบง่ายดายเลยทีเดียวซึ่งเกมนี้ทั้งโค้ชทั้งแฟนๆเนี่ยให้การชื่นชมธนัชชามากๆนะครับเพราะว่า passion เนี่ยแน่นอนแหละเต็มร้อยเกินร้อยอยู่แล้วครับทั้งทีมชาติและก็สโมสรยกให้ธนัชชาเป็นผู้เล่นที่มี passion ที่สุดในทีมเลยก็ว่าได้ครับซึ่งรายละเอียดเนี่ยมาติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับก่อนจะไปรับชมคลิปครับแอดก็ขอแนะนำ YouTube Premium
ใครที่สนใจ YouTube Premium ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณาขั้นต่ออายุได้ทุกเดือนมีแอดมินให้บริการ ราคาเพียง ห้าสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้น ต้องร้านนี้เลย เอส ที Premium Shop ใครสนใจสามารถแอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code หรือจิ้มลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ดู YouTube Premium ต้อง เอส ที Premium Shop เลยนะ
เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยครับสำหรับเกมนี้เนี่ยข้อดีของไฮพาร์ทก็คือวันนี้เล่นสนุกไม่กดดันครับและก็ตัวตีต่างชาติอย่างบูริกเนี่ยวันนี้ก็ต้องให้จริงๆนะครับตบเป็นแต้มตบเป็นแต้มส่วนโมเมก็เซฟทีมในที่สำคัญครับในช่วงท้ายเซตที่สามเนี่ยแต้มที่ยี่สิบสี่เป็นของโมเมครับที่บล็อกได้ในปลายเซตซึ่งก็ต้องบอกว่าสุดๆไปเลยครับวันนี้ passion ยังเกินร้อยเหมือนเดิมครับสรุปคือวันนี้เนี่ยเล่นดีมากๆซึ่งทั้งสองทีมก็ซึ่งแอดก็ชมทั้งสองทีมนะคือชมโค้ชเขาด้วยแหละไม่ทำให้บรรยากาศเสียครับไม่กดดันนักกีฬาถึงแม้ว่าจะทำเสียหรือว่าทำพลาดเนี่ยก็ปรบมือแล้วก็บอกแนวทางครับว่าเล่นยังไงทำแบบไหนถึงจะไม่พลาดโดยเรสปาร์ควันนี้ก็ถือว่าบอลแรกไม่มาครับก็ถือว่าผิดพลาดเยอะทำให้ซุปตาอินโดของเมกาวาตีเนี่ยแบกอยู่คนเดียวก็ไม่ไหวจริงๆนะครับเพราะว่าไฮพาร์ทเองเขาก็เป็นทีมถึงระดับแชมป์เก่าถึงแม้ว่าตัวผู้เล่นปีที่แล้วเขาจะไม่อยู่ครบแต่ระบบการเล่นของทีมดีมากครับเสิร์ฟก็ดีแล้วการได้ธนัชชาไปเนี่ยเป็นการเติมเต็มช่องว่างของทีมจริงๆครับธนัชชาก็ช่วยบูริกนะครับในการโจมตีในการทำแต้มแต่ว่าการทำแต้มของธนัชชาไม่เหมือนคนอื่นครับทำได้แต้มปั๊บคือ passion สะใจเนี่ยมาเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แฟนๆของเกาหลีเนี่ยชอบมากครับผู้เล่นแบบนี้ซึ่งเกมนี้ผู้เล่นที่ทำแต้มสูงสุดเนี่ยก็เป็นบูกิครับทำไปสามสิบเอ็ดคะแนนแล้วก็คว้ารางวัล เอ็ม วี พี ไปครองส่วนรองลงมาเนี่ยก็เป็นโมเมธนัชชาของเราครับที่ทำไปสิบเอ็ดแต้มอีกคนนึงก็เป็นยุนอาครับทำไปเจ็ดคะแนนเป็น top สามของทีมไฮพาร์ทนะครับโมเมก็ได้อันดับสองมาครองและเกมนี้เองครับโค้ชของไฮพาร์ทเองก็ออกมาบอกหลังเกมครับเขาก็ได้พูดถึงธนัชชาด้วยบอกว่าธนัชชาเนี่ยเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมแล้วก็มีส่วนสำคัญมากที่ทำให้ทีมชนะในวันนี้ครับหลังเกมเนี่ยโค้ชจองมินก็ออกมาบอกนะครับว่า โดยรวมแล้ววันนี้เนี่ยความปรารถนาของผู้เล่นที่จะชนะในสนามชัดมากเหนือสิ่งอื่นใดคือเขารับได้กับการสนับสนุนของทีมและก็ค้นพบสีสันของทีมแล้วนะครับและยังบอกต่อครับบอกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งการโจมตีที่รอคอยมานานของบูคิริกก็ระเบิดขึ้นครับบูคิริกเนี่ยทำแต้มได้มากที่สุดของทีมในทุกเกมแต่หลุดจ่าฝูงครับและเกมนี้ก็โชว์ผลงานเกินความสามารถที่ทำไปถึง สามสิบเอ็ด แต้มมากที่สุดทั้งสองทีมด้วยอัตราความสำเร็จในการโจมตีที่ หกสิบสองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้โค้ชของไฮพาร์ทก็ยังพูดถึงธนัชชาครับเขาบอกว่าธนัชชาเนี่ยมีความยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันกับความเร็วที่เขาตีบอลถือว่าดีมากๆผมเห็นเขาตีบอลในขณะที่ไม่ใช่จังหวะการเล่นแต่เขาก็ยังประคองตัวและช่วยทีมได้การโจมตีของธนัชชานั้นนำไปสู่จุดสูงสุดของการแข่งขันและช่วงท้ายเขาก็จบเกมด้วยการบล็อกและได้รับชัยชนะครั้งแรกของฤดูกาลดังนั้นผมคิดว่าเขาจะดีขึ้นในอนาคตที่ทำได้ถึง สิบเอ็ด แต้มเนี่ยนะครับก็เป็นโค้ชของไฮพาร์ทครับที่พูดถึงธนัชชาหลังเกมที่เอาชนะเรดสปาร์คของเมกาวาตีซุปตาอินโดได้ สามต่อศูนย์ เซตแบบว่าหักปากกาเซียนครับเพราะว่าก่อนเกมเนี่ยคือทางลีกเกาหลีก็ทำโพลขึ้นมาครับว่าระหว่างไฮพาร์ทกับเรดสปาร์คเนี่ยใครจะชนะซึ่งในโพลเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นของเรดสปาร์คหมดเลยครับเพราะว่าฟอร์มดีเหลือเกินได้ทั้งเมกาวาตีที่ เอ็ม วี พี มาสองเกมสามเกมติดต่อกันแต่สุดท้ายหักปากกาเซียนครับทีมไฮพาร์ทชนะได้สามต่อศูนย์เซตแล้วผู้เล่นไทยของเราอย่างโมเมก็เล่นดีด้วยแฟนๆของเกาหลีเนี่ยชื่นชมมากครับโดยเฉพาะ passion ของเจ้าตัว passion เกินร้อยแบบนี้แฟนเกาหลีรักตายเลยครับซึ่งก็เหมือนเดิมครับแอดก็มีคอมเมนต์ของแฟนเกาหลีมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันรวบรวมมาให้แล้วครับแต่ละคอมเมนต์ชื่นชมธนัชชาครับคือผู้เล่นไทยของเราทุกคนได้รับการชื่นชมจากเกาหลีหมดครับเพราะว่าแต่ละคนที่มาเนี่ยความสามารถก็โดดเด่นกันทุกคนและก็เป็นถึงระดับทีมชาติไทยที่คว้าแชมป์เอเชียได้ครับทำให้แฟนเกาหลีเขาค่อนข้างที่จะปลื้มและก็ติดตามฟอร์มของสาวไทยเราเอาล่ะเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกครับคอมเมนต์แรกเนี่ยเขาบอกว่าธนัชชาทำได้ดีมากในวันนี้ฉันชอบที่เห็นเธอยิ้มเธอน่ารักมากอีกเมนต์หนึ่งต่อมาครับเขาบอกว่าธนัชชาคุณบ้ามากทำได้ดีสำหรับผู้เล่นของเราทุกคนในวันนี้สุดยอดจริงๆเมนต่อมาครับบอกว่ายินดีด้วยกับชัยชนะครั้งแรกของคุณธนัชชาคุณคงผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาแล้วแต่ผู้เล่นทุกคนก็ทำงานหนักและสนุกไปกับมันขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นหน้าใหม่ของเราสำหรับชัยชนะระดับมืออาชีพครั้งแรกฉันก็ตั้งตารอคอยเกมต่อไปเช่นเดียวกันต่อกันที่เม้นต่อมาครับเขาบอกว่าทำได้ดีมากสำหรับผู้เล่นของเราในวันนี้สู้ต่อไปเพื่อทีมต่อมาครับฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าเด็กใหม่จะเก่งขนาดนี้ผู้เล่นทุกคนเจ๋งมาก ไปเริ่มกันในแมตช์ต่อไปอีกเมนหนึ่งครับเขาก็บอกว่า ฉันคิดว่าฉันรักพวกคุณจริงๆและวันนี้บูกิกับธนัชชาแสดงให้เห็นถึงฟอร์มการเล่นอย่างยอดเยี่ยมเนี่ยครับคือก็ชมทั้งบูกิและก็ชมทั้งธนัชชานะครับสองผู้เล่นต่างชาติที่มีส่วนสำคัญกับชัยชนะครั้งนี้เลยขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับหากใครสนใจ YouTube Premium ที่ดู YouTube แล้วไม่มีโฆษณากวนใจครับสามารถต่ออายุได้ทุกเดือนและก็ราคาถูกครับพิเศษเพียงห้าสิบเก้าบาทต่อเดือนเท่านั้นและก็เป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับเป็นตัวกลางในการหารค่า YouTube Premium ซึ่งแอดเองก็ใช้เหมือนกันนะครับในราคาห้าสิบเก้าบาทและยังมีพิเศษอีกครับถ้าบอกว่ามาจากช่องเซียนสนามเนี่ยเขาก็มีโปรโมชั่นให้ครับรับวันใช้งานเพิ่มไปเลยอีกห้าวันหากแฟนๆท่านใดสนใจก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยครับหรือว่าจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดใต้โพสต์เข้าไปสมัครใช้บริการกันได้เลยนะครับต่อที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาก็บอกว่าในที่สุดก็ชนะครั้งแรกเก่งมากทุกคนเมนต์ต่อมาครับบอกว่าแน่นอนมันเป็นเกมที่น่าทึ่งเริ่มต้นช้าๆและฉันรู้ว่าตอนจบมันจะสดใสเหมือนฤดูกาลที่แล้วดังนั้นฉันจะดูเกมกับคุณเมื่อคุณแพ้หรือชนะเมนต่อมาครับชนะครั้งแรกในรอบยี่สิบวันยินดีด้วยความยอดเยี่ยมให้ผู้เล่นต่างชาติอย่างธนัชชาและบูกิแม่ก็ชื่นชมทั้งธนัชชาและบูกิกันเป็นว่าเล่นเลยครับแฟนของเกาหลีเอาล่ะมาต่อกันที่อีกเป็นหนึ่งครับเขาก็บอกว่าทีมของเราสุดยอดมากธนัชชามาลุ้นกันอย่างต่อเนื่องกับปีนี้ก็น่าจะยืนตัวหลักเสมอเลยครับสำหรับธนัชชาเพราะว่าสามเกมล่าสุดก็ได้รับโอกาสลงเล่นตลอดเลยครับแล้วก็หลังๆมาเป็นตัวหลักทุกเกมด้วยต่อกันที่คอมเมนต์ต่อมาครับเขาบอกว่าขอแสดงความยินดีกับชัยชนะของคุณธนัชชาเมนต์ต่อมาครับบูกิกับธนัชชาดูอบอุ่นมากหลังจบเกมแม่หลังจบเกมเนี่ยก็กระโดดกอดกันด้วยครับบูกิถึงขั้นอุ้มธนัชชาขึ้นมาเลยนะครับคือเป็นคู่หูคู่ฮากันจริงๆครับสองคู่นี้เอาละซึ่งเราก็มาต่อที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าธนัชชากรีดร้องหลังจาก challenge คะแนน passion เต็มร้อยอยู่แล้วครับเมนต่อมาครับเรายังต้องหวังพึ่งกับธนัชชามากอีกเมนหนึ่งครับบอกว่าดูสิว่าคุณมีความหวังกับธนัชชาขนาดไหนน่ารักจังเลยต่อมาครับธนัชชาฉันมีความหวังมากกับคุณโอ้โหแต่ละเมนคือใจฟูแทนธนัชชานะครับถ้าเขาได้มาเห็นก็น่าจะมีกำลังใจขึ้นมาเลยครับน่าจะมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นอีกอีกเมนหนึ่งเมนต่อมาครับเขาก็บอกว่าฉันเห็นธนัชชาทำงานหนักมากและก็ดีขึ้นมามันน่าทึ่งมากเมนต่อมาครับธนัชชามีพลังใช่ไหมทำไมเธอถึงดุดันขนาดนี้ต่อมาครับเสียงคำรามของธนัชชานั้นดีมากฉันยังทึ่งกับเขาต่อมาครับฉันหวังว่าธนัชชาจะทำคะแนนได้มากเพราะเธอดูน่ารักทุกครั้งที่ทำคะแนนเมนต่อมาเลยครับว้าวธนัชชาคุณมีความยอดเยี่ยมกว่าที่ฉันคิดมากต่อมาครับธนัชชาฉันชอบคุณจริงๆเมนต่อมาครับบอกว่าฉันอยากเห็นธนัชชาเธอยิ้มหวานพวกเธอตีแรงมากฉันอยากเห็นบุ๊กกี้และก็ธนัชชาสัมภาษณ์ในขณะที่ยิ้มอยู่ อย่างเป็นมิตรขอแสดงความยินดีกับชัยชนะเพื่อคุณไม่ใช่เพื่อฉันเมนต่อมาครับบอกว่าเซตแรกมีแต้มของธนัชชาเยอะมากฉันเริ่มชอบเขาเมนต่อมาครับบอกว่าธนัชชารับไม่ได้แต่ว่าเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเมนต่อมาครับฉันชอบตอนที่ธนัชชาทำคะแนนและก็คำรามดูเขามี passion ในการเล่นมากจริงๆเนี่ยครับคือก็ยังชอบนะครับว่าธนัชชาเนี่ยเล่นแบบนี้ดีแล้วครับแฟนเกาหลีชอบมากกับ passion ของเขาที่เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยครับต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาก็บอกว่าผู้เล่นใหม่เจ๋งมากสนุกดีที่ได้ดูวอลเลย์บอลธนัชชาเริ่มสมบูรณ์ที่เปลี่ยนความพยายามในการโจมตีแน่นอนว่าเราเป็นทีมที่ชนะเมนต่อมาครับบอกว่ามันดีมากที่เห็นความยอดเยี่ยมของธนัชชาขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของคุณคุณจะดีขึ้นแน่นอนในอนาคตขอให้มีความสุขยามเย็นนะและอีกเม้นต์หนึ่งครับเป็นเม้นต์สุดท้ายที่นำมาชมกันในคลิปนี้ครับเขาก็บอกว่าธนัชชาและคนอื่นต่างทำงานหนักมากมันเพิ่งเริ่มต้นแต่วันนี้คุณเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆเนี่ยครับโอ้โหหลายๆเม้นต์คือก็คอมเมนต์เข้ามาเยอะมากแล้วก็เป็นคอมเมนต์ที่ชื่นชมธนัชชานะครับก็ต้องยอมรับว่าได้ใจแฟนเกาหลีไปเต็มๆครับในแมตช์นี้เพราะว่าทั้งวากทั้งลุ้นและหลังเกมเนี่ยบูกิกก็กระโดดกอดเลยครับเรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับเกมนี้ครับแฟนเกาหลีก็ชอบมากโค้ชเองก็ยังทึ่งกับฟอร์มการเล่นของผู้เล่นต่างชาติสองคนรวมถึงสื่อเกาหลีด้วยนะครับซึ่งยังไงแมตช์หน้าก็มารอติดตามกันเหมือนเดิมครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นคิวของวิภาวีที่ลงแข่งขันนะครับยังไงก็มารอตามกันครับแอดก็จะอัปเดตข่าวสารแบบนี้ให้รับชมกันต่อเนื่องเลยรอติดตามกันได้เลยนะครับเอาล่ะส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวและก็คอมเมนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ